สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Manoon iTV นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok X Next Generation เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวพระนะครับ แล้วก็จะใช้เหรียญไปสุ่มการ์ดที่ตู้เมืองฟอนเทล่านะครับ ตอนนี้ฟาร์มอยู่ที่ซอมบี้นะฮะ มาเก็บ job กับตัว Knight นะครับ ตัวพระ ซอมบี้ Prisoner นะฮะเลเวลแปดสิบเก้า ตอนนี้มาเก็บ job ช่วยตัว Knight อ่า ซับตัว Knight อีกทีอ่า เดี๋ยว buff ก่อน นี่ มี wizard อยู่ข้างๆลำบากมากครับ wizard กินเรียบครับ โอ้โห ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ เราตีไปเรื่อยๆ หาที่ฟาร์มยากครับ เพราะว่าคนเยอะมาก มาเก็บ job กัน เนี่ยฮะ ข้างๆก็ wizard อ่าอยู่ข้างใน อ้าว ข้างในไม่มีคนนะฮะ เดี๋ยวย้ายตัวไหนมาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวตัวไหนไปตีตรงโน้นดีกว่า ด้านในนะครับ นี่ ช่วงนี้จะฮิต ใส่ ชุด สิงโตกันนะครับ เป็นชุดของ Kingdom Pass เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ น่ารัก อันนี้เป็นทีม อ่า อันนี้เป็นตัวนักธนูของผมนะฮะ ตัวนักธนูไม่ได้ออนนะฮะ ก็ เลเวลแปดเก้า ส่วนตัว Knight ก็เวลเก้าสิบแล้วครับ นี่ตัว Knight เวลเก้าสิบเป็น Knight คีนะครับ ก็ ของไม่ได้เปิดไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาตัวพระกลับไปที่เมืองฟอนเทล่าก่อนนะครับ ครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นจะก็จะมาเอาตัวเหรียญก่อนนะครับ เหรียญเก็บไว้ในคลังนี่ฮะ ทั้งหมด สองพัน สองพันสองร้อยกว่าเหรียญนะครับ อ่า นี่ ตัวพระมีเบนิมารุเหลืออยู่หนึ่งใบที่ไม่ได้ใช้นะครับ โอ้ราคาลงครับจากล้านเจ็ดเหลือตอนนี้เหลืออยู่ล้านห้าครับ มีคนเอาออกมาขาย ตอนนั้นมีอยู่สองใบ ตอนนี้เพิ่มเป็นเก้าใบแล้วครับ ใครอยากใช้ก็รีบสอยมานะครับ อันนี้ขายออกหรือเปล่าไม่รู้วางไปก่อน นะ เดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ดเล่นกันครับ แล้วก็จะมี นี่ฮะ มีสุ่ม ตัวเฮดเกียร์ด้วยนะครับ ไป วาร์ปไปที่คอนเทล่า ครับ ตู้สุ่มก็อยู่ใกล้ๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับว่าจะได้การ์ดอะไร นี่มีรถเด็กส่งของด้วย เฮ้ยนายเก๋าเปล่านี่นี่นี่ขี่ด้วย อ่ะขี่ด้วยขี่ด้วย ขี่ด้วยเออเห็นไหม จิ้งจิ้งนี่จอดรถทำอะไร เออไม่ไปวิ่งแก๊ปฟู้ดหรอ เออ มี นี่ครับมีเหรียญสุ่มนี่ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวลองสุ่ม ตัว ตู้สัตว์เลี้ยงนะฮะ เอากดตรงไหนดีตรงกลางเลยอ่า ปึ๊บอยากได้ skill ครับ นี่อันนี้มันธาตุพิษ skill นี่ได้ที่จับสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งอันนะครับ โอเค อันนี้ไม่พอนะครับมีอยู่ยี่สิบหก เดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ครับสุ่มทีสิบเลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้อื่นก่อน อ่ะตู้ headgear เดี๋ยวจะสุ่มช่องนี่ฮะ headgear อ่าหน้าสองนะครับ ขั้นต้นเขาเขาเรียกว่า headgear ขั้นต้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น headgear ขั้นกลางนะ อันนี้เป็น headgear ขั้นกลาง อ่ะ แล้วขั้นกลางกับขั้นต้นอันไหนดี แต่อยากได้พวกนี้ครับพวกที่เป็นเอ่ออย่างเขากวางเงี้ยฮะ เอามาใส่เท่ๆสวยๆ เขานี่ เขาวัวนะ เขาของมอลล็อกใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็ตาย ต่อไปโอ้โหนี่ บวกระดับแรนะครับเป็น เอ็ม วี พี Headgear นะครับ สุ่มอันไหนดี สุ่มอันที่แพงดีกว่าครับ เนี่ยครับอันไหนก็ได้ครับ แต่ไม่เอาหวีครับไม่อยากได้หวี ไป โอ้ได้หมวกพยาบาล ได้หมวกพยาบาลครับ เดี๋ยวจะสุ่มตรงนี้อีกไหม หมวก อืมมันไม่ค่อยมีอะไรอยากได้นะครับ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมาสุ่ม โอ้ไม่พอใช้ห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะ ขาดอยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยอยากสุ่ม ตู้นี้สักทีครับ เดี๋ยวขอลบดูก่อนครับ ขาดอยู่สองร้อยสิบเหรียญ เอาไว้ก่อนครับแล้วเรามาสุ่มการ์ดดีกว่าครับ นี่ฮะ ตู้นี้ตอนนี้มีอยู่ สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะ สุ่ม เอาสุ่มหน้าไหนดี เอาหน้านี้ดีกว่า โอ้นี่การ์ดขาว เอานี้ดีกว่าครับ หน้านี้ดีกว่า เผื่อได้ใช้ ตัวนี้ครับเป็น Holy นะครับสำหรับพระน่าจะใช้ได้นะฮะ เป็นธาตุ Holy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Holy Enchant ธาตุลม เอาหน้านี้ครับ ไป สุ่มได้สองครั้ง หนึ่ง สอง สาม กดมุมไหนดี ขวาล่างซ้ายกลาง หนึ่งเอาตรงกลางเลยแล้วกันสอง ไป โอ้โคโบ โคโบแอค Final M Def Effect Final M Damage Reduct ไม่ได้ใช้ครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ป้องกันนะฮะเป็นการ์ดส่วนรองเท้านะครับ ไปต่อครับ สี่ ห้าไป สวยๆไปหนึ่งใบ ขอสวยๆหนึ่งใบนะครับ อืมเอาตรง มุมมุมบนอ่าชอบมุมบนอ่า หนึ่งสองสาม โอ้โหลิดิกอาเชอร์ ได้ใช้ไหม Final คิสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่ถ้าเป็นตัวไหนนี่แจ่มเลยครับ โอ้โห Final คิสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้ใช้ครับตัวนี้คือพระครับไม่ใช่ Knight คริครับ โอ้โห จี เอ็ม แกล้งนะฮะเดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟหน่อย ย้าย channel หน่อย แนวหนึ่งไม่ค่อยปลอดภัยละ อ่ะ โอ้โห ขาดอยู่นิดนึงจะได้อีกสองรอบนะครับ เราได้สุ่มสามรอบนี้ ขอ ขอตัวนี้ Holy Enchantment สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ปึ๊บ คลิกสุดท้าย มาลุ้นกัน เอามุมล่างแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ไป Holy โอ้โห แอสปีน เอส บี ไนท์การ์ด ปึ๊บ Final Head เฮ้ย Final Head ได้ใช้ ใช้ได้ ใส่อาวุธ Final Head ห้าเปอร์เซ็นต์ แจมอยู่ แจมอยู่ ขอแคปหน้าจอก่อนนะครับ จึ๊บ นี่ โอเค ได้ใช้หนึ่งใบ เหลือสี่ร้อยเหรียญ สุ่ม สุ่มนี้แล้วกัน ได้สองครั้ง แหมได้โกเลม โอ้ พระยิงเร็วครับ ใส่โกเลม นี่ จะบอกอะไรให้ นี่มาดูนี่ซะก่อน นี่ ผม ผมเป็นพระสายยิงเร็วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้แทนชูนะ นะ เป็นพระสายยิงเร็ว นี่ ขั้นสาม เอลิแกน อินเซน ขั้นสามนะครับ ประดับ ตราในอำเภอ <laughs> กลายเป็นพระสายยิงเร็วครับ อ่ะ ต่อไปครับ ครั้งสุดท้าย ไป โปรดสไลด์นิ้วตาม สไลด์ไปไหน ไป ไม่รอ อะไรเนี่ย ซีเควียม โอ้ย เอนชาน ธาตุไฟ โอ้โห อยากให้ไปอยู่ในตัวไหนครับ ตัวนี้ ตัวไหนไม่ค่อย ยังมีไม่ครบนะฮะ ตัวไหน เอนชานธาตุไฟและธาตุดินนะครับ อย่างละสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคครับ วันนี้ ร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญ ขาดอยู่สิบสามเหรียญไปเดี๋ยว อ่ะ อันนี้ปลดล็อกอะไร ปลดล็อกอะไร เดี๋ยวไปดูก่อน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม สิบสามเหรียญ นะฮะ สามเหรียญ ตัวพระ ค่อนข้างจะรวยนะครับ มีเงินอยู่ สิบสองจุดเก้า ล้าน โอ้โห สิบสองจุดเก้า ล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ นี่ฮะ ครบแล้ว เดี๋ยวปั่น สักที ไป ลุ้นใบสุดท้ายครับ จะได้ใบอะไร หนึ่ง สอง สาม ตรงกลางนี่แหละ มด พีล่า อะไรเนี่ย พีเล่ เอ็ม เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ได้อยู่ ยัดสมุดไป นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ได้สุ่มไปหลายทีนะครับ สำหรับการสุ่มการ์ด ของตัวพระนะครับ อีก เก้า จ็อบก็จะได้เปลี่ยนอาชีพคลาสสามนะครับ เป็นอัพบิชอปนะฮะ ตอนนี้ตัวพระก็ใส่ ของกากากไปก่อนนะฮะ นี่ฮะ เฮดเกียร์ก็ใส่ เป็นปากโกดเนี่ย หน้ากากกันน้ำ แล้วก็หัว แอง แองเจลิง เดวิลิง หัวเดวิลิง นี่ฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ชุดน่ารัก น้องน่ารักนะฮะ น้องน่ารัก ขอเซฟหน่อย ปึ๊บ น้องน่ารัก คลาสสาม นะฮะ status นี่ผมก็ลงอินนะฮะ แล้วก็เทส่วนมากจะเทใส่วิทนะ ไอเด็กนี่น่าจะต้อง ว่าจะอัพเพื่อเอาเฮดนะครับ อาจจะต้องรีทิ้ง แล้วก็เอาไปใส่วิททั้งหมด เอจินี่ก็จะรีทิ้ง ก็ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม นะฮะ สำหรับทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมาก โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อ้าว จะสุ่มอีกเหรอ อ่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Thank you so much.